ตามที่นายสนธยาคุณปลื้ม นายกเมืองพัทยา ได้ให้นโยบายในการยกระดับการสร้างมาตรฐานสถานศึกษาในท้องถิ่น โดยมอบหมายให้นายบรรลือกุลวณิชรองนายกเมืองพัทยาเป็นประธานการดำเนินการร่วมกับคณะทำงานเลขานุการนายกเมืองพัทยา สำนักการศึกษา และสำนักสาธารณสุขเมืองพัทยาทำการสำรวจและเก็บข้อมูลพัฒนาปรับปรุงสถานศึกษาและโรงเรียนสังกัดเมืองพัทยาทั้ง 11 โรงเรียน โดยได้ดำเนินการมาแล้ว 10 โรงเรียนนั้น วันนี้คณะทำงานเมืองพัทยาลงพื้นที่สำรวจข้อมูลที่โรงเรียนเมืองพัทยา 10 บ้านเกาะล้าน ตามนโยบายยกระดับสถานศึกษาเพื่อพัฒนาปรับปรุงให้ได้มาตรฐานสาธารณสุข และพัฒนาคุณภาพชีวิตบุคลากรครูผู้สอน นักเรียนผู้ปกครอง เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์โควิด -19 โดยมีนายนุชิต วีระสิงห์ผู้อำนวยการโรงเรียนพร้อมคณะครูประจำโรงเรียนให้การต้อนรับนายนุชิต วีระสิงห์ผู้อำนวยการโรงเรียนบรรยายสรุปปัญหาอุปสรรคของโรงเรียน ว่าโรงเรียนมีนักเรียนรวมทั้งสิ้น 427 คน และครูผู้สอน 22 คน จากการสำรวจข้อมูลในส่วนของความต้องการจำเป็นเร่งด่วนคือ การซ่อมแซมห้องน้ำฝ้าเพดาน อาคารชำรุดทรุดโทรม รวมทั้งระบบไฟฟ้า ตลอดจนบุคลากรครูผู้สอนที่เพียงพอ แต่ไม่ใช่คนในพื้นที่ จึงไม่ตอบโจทย์สำหรับการดูแลนักเรียนนอกเวลาเรียน ทั้งนี้ทางคณะเมืองพัทยาเดินสำรวจบริเวณโดยรอบโรงเรียนเมืองพัทยา 11 พบว่ามีทั้งสิ้น 5 อาคาร พบความชำรุดทรุดโทรมเสียหายในหลายจุด โดยเฉพาะอาคารมัธยมศึกษามีความชำรุดทรุดโทรมมากที่สุด ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้รวบรวมข้อมูลความต้องการอย่างละเอียด ก่อนสรุปเรื่องเสนออนุมัติงบประมาณดำเนินการโดยเร็วที่สุดนายบรรลือกุลวานิชรองนายกเมืองพัทยาเปิดเผยว่า หลังจากรวบรวมข้อมูลของสถานศึกษาและโรงเรียนสังกัดเมืองพัทยาทั้ง 11 โรงเรียน โดยเบื้องต้นพบว่ามีปัญหาโครงสร้างอาคาร หลังคาฝ้าอาคารรั่ว และห้องน้ำชำรุด มีความจำเป็นต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน ซึ่งได้ทำการรวบรวมข้อมูลทั้งหมดสรุปเรื่องนำเสนอนายกเมืองพัทยาภายในสัปดาห์หน้า เพราะนายกเมืองพัทยาต้องการให้เกิดความเป็นรูปธรรมเร็วที่สุดก่อนเปิดเทอม ด้านนายภูมิพัฒน์ กมลนาถเลขานุการนายกเมืองพัทยาเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติม ในส่วนของงบประมาณดำเนินการนั้น พบว่าแต่ละโรงเรียนมีเงินสะสมอยู่ แต่ต้องเป็นไปตามหลักการ ต้องผ่านมติคณะกรรมการ สถานศึกษา และต้องมีความจำเป็นเร่งด่วน หากไม่ดำเนินการจะเกิดอันตรายต่อนักเรียนและครู ซึ่งจะได้หารือกับฝ่ายกฎหมาย ว่าจะทำอย่างไรต่อไป ให้สามารถเอาเงินสะสมตรงนี้มาใช้ได้ในสถานการณ์การเกิดโควิด -19